สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวเย็นกันนะครับ มีข่าวเชลซี แมนยู ลิเวอร์พูล สเปอร์นะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ แต่ว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก่อนนะครับ ผลมากนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแกรมพอตเตอร์นะครับ เจ้านายเก่าของเชลซีนะ เจ้านายเป็นที่รักของแฟนสิงห์ทุกคนนะครับ พอตเตอร์นะครับปัดลียงทาบนั่งเทรนเนอร์ใหม่นะครับ แกรมพอตเตอร์นะครับอดีตเฮดโค้ชเชลซีปฏิเสธการทาบทามจากโอลิมปิกลียงทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสเพื่อพิจารณาไปนั่งเทรนเนอร์ใหม่เพราะมองว่าห้วงเวลาไม่เหมาะสม รายงานจากสกายสปอร์ตนะครับต่อความคืบหน้าในกรณีของ โอ แอล พิจารณาเด้งเทรนเนอร์คนปัจจุบันโลลองบลองเพราะเปิดฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่มีเพียงแต้มเดียวจากการลงสนามสี่นัดจมบ๊วยของตารางคะแนนจากประตูที่ได้เสียติดลบเจ็ดลูกนอกจากนั้นนะครับยังถูกวิจารณ์เรื่องรูปแบบการเล่นที่ไร้มิติ นั่นทำให้จอห์นเฮกเตอร์นะครับเจ้าของสโมสรอยากลองใช้งานพอตเตอร์ซึ่งเตะฝุ่นณเวลานี้โดยมีเครดิตวางโครงสร้างปลุกปั้นไบรตันขึ้นมาเป็นสโมสรท็อปเกรดสิบของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามนะครับขงเบ้งวัย สี่สิบแปด ปีอยาก recharge สมองจากที่เสียหลักใต้ชายคาสแตมฟอร์ดบริดจ์จึงบอกผ่านอีกทั้งไม่ต้องการเสียมารยาทคอยท่ากดดันตำนานของหลังทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์เวิลด์คัพ หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ยังอยู่บนตำแหน่ง ส่งผลให้ลียงตอนนี้นะครับต้องพิจารณาทางเลือกอื่นๆเช่นเปาโลฟอนเซกา โค้ชของลิวหรือโจเลนโลเปโตกีโฮสเฮดโค้ชของวูฟนะครับโลเปเตกีนะครับขออภัยนะครับซึ่งแยกทางไปเมื่อเดือนก่อนนะครับก็ปัดปัดข้อเสนอจริงๆนะครับสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับก็คงจะพักสมองแหละเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่ทำงานกับเชลซีมาก็ เครียดมากๆนะครับเออเป็นผมผมก็อยาก recharge สมองเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยที่จะโดนแฟนบอลด่าแฟนบอลสาปแช่งครับแต่มันก็ไม่ดีจริงๆแหละเพราะว่าผลงานที่ทำอ่ะจากไบรตันอ่ะโคตรโหดครับแต่พอมาเอ่ออยู่เชลซีมาคุมเชลซีเนี่ยแย่จริงๆนะครับเออ มาที่ข่าว กองหน้า อดีตกองหน้าของเชลซีแล้วกันเออพูดว่าอย่างนี้แล้วกันเป็นดาวรุ่งของเชลซีนะครับ อดีตดาวยิงเชลซีนะครับตั้งเป้าหวนกับทีมในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แทมมี่ อับราฮัมนะครับกองหน้าโรม่าสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี ตั้งเป้าหมายว่าจะกลับไปล่าตาข่ายกับเชลซีอดีตต้นสังกัดเก่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อีกครั้งในซัมเมอร์หน้าตามรายงานเมื่อวันที่เจ็ดกันยาที่ผ่านมาก็คือวันนี้นะครับ หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นเด็กปั้นจากทีมเยาวชนของเชลซีและแจ้งเกิดมาสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบห้า จากนั้นนะครับอับราฮัมก็ย้ายไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับหลายสโมสรตั้งแต่ บริสตอลซิตี้สวอนซีซิตี้และแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามนะครับอับราฮัมนะครับยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวหลักในทีมเชลซีได้ก่อนที่จะย้ายไปยังโรม่าภายใต้การคุมทัพของโซเช่มูรินโญ่โค้ชชาวโปรตุเกสเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวราวๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์และระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมด้วยการซัดไป สามสิบหก ประตูจาก หนึ่งร้อย เกมรวมทุกรายการ รายงานข่าวนะครับยังอ้างอีกนะครับว่าดาวยิงเลือดผู้ดีคนนี้นะครับต้องการกลับไปพิสูจน์ตัวเองกับเชลซีอีกครั้ง และมั่นใจว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคีย์แมนในแดนหน้าได้หลังจากเชลซีนะครับไม่มีกองหน้าระดับท็อปให้เลือกใช้งาน ขณะเดียวกันนะครับมีความเป็นไปได้นะ ที่อับราฮัมนะครับจะกลับไปยังเชลซีหลังจากในซีซั่นนี้เชลซีนะครับยอมปล่อยโรเมโลลูกากูศูนย์หน้าส่วนเกินให้โรม่ายืมตัวไปใช้งานซึ่งอาจเป็นเงื่อนไขในการเจรจาระหว่างสองสโมสรในอนาคตนะครับ ก็ถ้ากลับมาจริงก็ ส่วนตัวผมที่ผมเป็นแฟนเชลซีนะครับผมขอแสดงความคิดเห็นว่าถ้ากลับมาจริงผมก็ยินดีต้อนรับน้องมานะเออเพราะว่าอายุก็ยังน้อยแล้วก็ฝีเท้าในฤดูกาลที่แล้วก็ยังดีอยู่นะครับยิงเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้ากลับมาครั้งนี้ขอให้เป็น คีย์แมนหลักสำคัญจริงๆแล้วกันขอให้ไม่เป็นเหมือนไอ้ตู้อ่ะเออไม่ใช่ว่าฝีเท้ามาดีแล้วแต่ว่าปากดีอย่างนี้มันก็ไปไม่รอดอยู่ดีนะครับก็ถ้ากลับมาก็ ยินดีต้อนรับนะครับเพราะว่าเรามีเหมือนตอนที่เราขายไปนะครับเรามีออปชั่นซื้อขาดอยู่นะครับเออไม่ใช่ซื้อกลับอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเด็กปั้นของสโมสรนะครับเออเชลซีได้ใส่ออปชั่นซื้อกลับอยู่นะครับสำหรับแทมมี่อับราฮัมนะก็มาดูนะว่า ตลาดหน้าหนาวนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแทมมี่อับราฮัมนะครับ มาที่ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวหน้าหนึ่งของวันนี้เลยครับตอนเย็นนะสื่อเผยนะครับสโมสรซาอุยื่นข้อเสนอหวังเซ็นซานโชก่อนตลาดวายนะครับ สปอร์ตอิตาเลียนะครับสื่อจากแดนมาการโรนีนะครับรายงานว่าเจดอนซานโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอให้ย้ายไปเล่นให้สโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกท่ามกลางอนาคตที่มืดมนของเจ้าตัวนะ ซานโชนะครับเพิ่งมีเรื่องราวดราม่าเมื่อออกแถลงการตอบโต้เอริกเทนฮากซึ่งวิจารณ์ว่าเขาฝึกซ้อมได้ไม่ดีพอจนหลุดจากทีมชุดที่แพ้อาร์เซนอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ตลาดในลีกซาอุนะครับยังเปิดทำการจนถึง ห้าโมงนะครับ วันที่ศุกร์แปดกันยายนนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยนะเพราะงั้นนะครับซานโชและเอเย่นอาจมีเวลาพิจารณาไม่มากนักนะครับ ทั้งนี้นะซานโชลงเล่นให้ปีศาจแดงไปสามนัดในซีซั่นนี้แต่ทั้งหมดล้วนเป็นการลงเป็นตัวสำรองทั้งสิ้น ก็โอ้โหมาดูกันนะว่า ซาอุนะครับจะเอาหรือเปล่านะครับสำหรับคนนี้นะครับถ้าไปจริงๆผมมองว่า ถ้าไปเพราะตังอ่ะมันได้เว้ยแต่ถ้าไปเพราะอนาคตผมยังมองว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าไปสักหนึ่งปีแล้วกลับมาอังกฤษเนี่ยคือไม่แย่นะเออแล้วแล้วมาหาทีมในอังกฤษเล่นเนี่ยคืออนาคตยังไม่ดับนะครับก็มาดูกันนะว่า จะเอาหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าสโมสรดังทีมไหนเหมือนกันนะซาอุนะครับผมว่าเอาอิติฮัดว่ะเอาจริงไหมเออหรือว่าผมบอกไปแล้วอ่ะอาจจะรายงานไปแล้วหรือเปล่า อ๋อยังนะครับยังนะครับทุกคนผมว่าให้ให้ถ้าให้เดานะสโมสรไหนผมว่าเอาอิติฮัด สโมสรที่จะเอาซาร่าครับเออประมาณนั้นนะครับก็มาดูนะว่าอนาคตของซานโชก่อนวันพรุ่งนี้ห้าโมงครับจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมรีบเอามารายงานเลยนะครับ มาที่ข่าวโซฟิยานอารัมอัมราบัตกันบ้างนะครับทุกคนครับอัมราบัตนะครับเผยเก็บบทเรียนเทนฮากวันวานใช้ถึงวันนี้นะครับ โซฟิยานอัมราบัตนะครับนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าความร่วมมืออย่างสูงสุดของเขาทั้งในและนอกสนาม ล้วนถูกปลูกฝังตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นจากผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก สมัยทั้งคู่นะครับเคยร่วมงานยังอูเทรคแห่งเอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับ เทนฮากนะครับคุมอูเทรค สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเจ็ด นะครับเรียกว่าคาบเกี่ยวกับดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่สวมเครื่องแบบตอนนั้นครับตอนประมาณ สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบเจ็ด พอดีนะครับแล้วบทเรียนการวางตัวให้ดีทั้งในและนอกสนามก็เป็นสิ่งที่ได้จากบอสของชาวดัตช์นะครับก็คือเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับ เรียนตามตรงการได้มาร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งไม่ได้ทำให้ผมผ่อนคลายใดๆมากแบบนั้น เพราะตอนผมเล่นให้ เอ เอฟ ซี อูเทรคมีหนหนึ่งเอริกเทนฮากบอกเคล็ดลับให้ฟังว่าฟุตบอลคือวิถีแห่งการใช้ชีวิต ซึ่งผมก็คิดว่านั่นคือเรื่องจริงเพราะคุณมีเกมลงสนามมากมายนอกเวลาเตะบอลก็ยังต้องยุ่งในกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกันเพราะมีช่วงที่ต้องฟื้นฟูร่างกายเลือกทานอาหารแบบมีประโยชน์และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นฟุตบอลมันคือวิถีการใช้ชีวิตแน่นอนนะครับก็ นี่คือคำกล่าวของโซฟิยานอัลบัตนะครับที่ไปกล่าวให้ทางทีวี เอ็ม ยู ที วี นะครับเออก็ ผมว่านี่คือ นักเตะกับโค้ชน่าจะเข้ากันมากๆนะครับสำหรับเอริกเทนฮากกับโซฟิยานอัลบัตนะครับอาจจะเข้ากันด้วยดีเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วนะ มาต่อที่ข่าวสเปอร์กันบ้างนะครับโยริสนะส่ายหน้าลูกเดียวอาจถูกดองเค็มถึงมกราคมนะครับ อูโกโยริสนะครับผู้รักษาประตูมือเก๋าอาจต้องจมปักอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบไม่มีชื่ออยู่ในทีมจนถึงเดือนมกราคมนะครับ เดอะการ์เดียนนะครับสื่ออังกฤษรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับค่อนข้างหงุดหงิดกับสถานการณ์ปัจจุบันของโยริสที่ยังไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้แม้มีเวลาเหลือเฟือตั้งแต่ตลาดของลีกยุโรปทั่วไปยังไม่ปิดทำการจนป่านนี้แล้วเหลือตัวเลือกไม่มากแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับโยริสตกเป็นข่าวกับลาซิโอกับนีสแต่ผู้รักษาประตูวัย สามสิบหก ปีปฏิเสธความสนใจและแม้มีความสนใจมาจากสโมสรซาอุดิอาระเบียเช่นกันแต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่า อดีตมือกาวทีมชาติฝรั่งเศสจะตกลงปรงใจย้ายไปเล่นที่นั่น ขณะที่ตลาดซื้อขายปิดทำการในวันพฤหัสที่ เจ็ด กันยายนรายงานข่าวระบุอีกนะครับว่าแดเนียลเลวีประธานสโมสรนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ให้คำมั่นสัญญากับยูริสไปแล้วว่าสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว แต่ผู้รักษาประตูที่ปราศจากเอเย่นหรือตัวแทนก็ยังไม่สามารถ เคลื่อนไหวใดๆจนถึงเวลานี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับแอนพอตเตโกคูผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ครับมอบมือหนึ่งให้กับกูเยลโมวิคาริโอเป็นมือหนึ่งลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเฟสเตอร์ฟอสและเฟเซอร์ฟอสเตอร์ครับขออภัยนะเป็นมือสองลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมในคาราบาวครับขณะที่โยริสนะครับทำได้แค่ฝึกซ้อมกับทีมเท่านั้นนะ แต่ก็ยังไม่มีชื่อใน matchday นะครับ ดังนั้นนะครับที่เหลือสัญญากับสเปอร์จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ อาจต้องจมปักอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แบบไม่ได้ลงเล่นไปจนถึงเดือนมกราคมนะครับเว้นแต่ว่าจะมีการตกลงย้ายไปร่วมสโมสรที่ลีกยังคงเปิดทำการอยู่อาทิเช่นลีกตุรกีที่ตลาดเปิดจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนหรือตกลงยกเลิกสัญญากันด้วยดีโดยไม่มีค่าชดเชยใดๆเหมือนอผมว่าเคสนี้นะเหมือนทางด้านของเดวิด ดี เค อาร์ นะครับเพราะว่าตอนนี้ ดี เค อาร์ นะครับยกเลิกสัญญากับแมนยูไปก็ยังไม่มีต้นสังกัดใหม่สักทีนะครับ มากันที่ข่าวลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับโรมาโน่นะครับยันชัดนะลิเวอร์พูลไม่คิดแลกกองหน้าตัวเก่งกับสตาร์แอตมาดริดนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีนะครับออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีแผนที่จะแลกตัวกับดาร์วินนูนเยสหัวหอกชาวอุรุกวัยกับชูอัลฟิลิกกองหน้าแอตเลติโกมาดริดครับที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัว แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงท้ายของตลาดนักเตะที่ผ่านมานะมีข่าวลืออย่างหนักว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลครับอยากได้ตัวเฟลิกที่กำลังมีปัญหากับแอตนะครับมาร่วมทีมเป็นอย่างมากและพร้อมจะแลกตัวกับนุนเยสที่ยังยึดตัวจริงในทัพหงแดงไม่ได้หมายถึงตอนนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดนะโรมาโน่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางจะปล่อยนุนเยสออกจากสโมสรโดยระบุว่าสำหรับดาร์วินนุนเยสถึงแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องข้อตกลง แลกตัวเขากับชูอัลเฟลิกแต่ลิเวอร์พูลไม่เคยต้องการให้เขาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันชัดเจนมากในฝั่งลิเวอร์พูลซึ่งคณะกรรมการของสโมสรและผู้จัดการทีมก็ต้องตัดสินใจชัดเจนที่จะเก็บเขาเอาไว้ ดาร์วินก็ยังมีความสุขมากกับลิเวอร์พูลตอนนี้และเขาก็เป็นนักเตะที่ในทีม เป็นตัวที่ในทีมจะไม่มีใครมาแตะต้องได้ก็คือหมายถึงทีมอื่นครับไม่มีใครมาแตะต้องทีม ไม่มีใครมาแตะต้องดาร์วินนูนเยสได้ประมาณนั้นนะครับทุกคนครับ ในซีซั่นนี้ครับดาวยิงวัยยี่สิบสี่ปีกำลังเรียกฟอร์มเก่งกลับมา หลังซัดไปแล้วสองประตูจากสามเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เริ่มมานะครับสำหรับดาร์วินนูนเยสนะครับส่วนตัวผม ผมมองว่ายังไม่ต้องรีบขายตอนนี้ฟอร์มแม่งกำลัง พุ่งแรงจริงครับสำหรับนูนเยสนะครับผมมองว่าซีซั่นนี้อาจจะช่วยกับลิเวอร์พูลได้เยอะมากๆนะครับ เออประมาณนั้นนะครับมาปิดท้าย ปิดท้ายที่ข่าวซาร่านะครับทุกคนวันนี้ขออภัยนะครับ เหนื่อยๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลิ้นพันนะครับทุกคนโอเคมาต่อที่ข่าวซาร่าบ้างนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับอิติฮัดนะครับจ่อล้มแผนทาบซาร่าจากลิเวอร์พูลนะ สื่อฝรั่งเศสกระพือข่าวอัลอิติฮัดทีมหัวแถวโปรลีกซาอุดิอาระเบีย ชักท้อแล้วกับความพยายามทาบทามตัวโมฮัมเหม็ดซาร่ายอดดาวยิงลิเวอร์พูล ที่ไม่ประสบความสำเร็จเสียทีจนเริ่มปลงตกเตรียมทัพแผนล้มดิวซาร่าและหันหาซุปเปอร์สตาร์รายใหม่เข้าเสริมทัพแทนต่อไปนะครับ กระแสข่าวของซาร่าค่อนข้างผันผวนในตลาดหลายวันหลังแต่ก็ชัดเจนว่าอัลอิติฮัดอยากได้ซาร่าไปเดินเกมรุกสนับสนุนคาริมเบนเซม่าหัวหอกฝรั่งเศส ในขณะที่โชต้านะครับดาวรุ่งโปรตุเกสอาจถูกปล่อยยืมไปเมื่อแฟนบอลไม่ต้อนรับนะครับ ในช่วงหลังนะครับมีรายงานว่าอัลอิติฮัดยื่นข้อเสนอสถิติโลกสองร้อยสิบห้าล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูล ถ้าได้ไฟเขียวจากบอร์ดบริหารหงแดงก็จะเข้าสู่ขั้นตอนท้ายๆของการทำให้ซาร่าเป็นเจ้าของค่าตัวแพงสุดเบอร์หนึ่งรายใหม่ทันที แต่อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลยังคงยืนยันการเสียงแข็งว่า พวกเขาไม่พร้อมที่จะปล่อยซาร่าออกไปไหนทั้งสิ้นโดยเฉพาะในช่วงตลาดซัมเมอร์ของพรีเมียร์ลีกปิดตัวลงแล้ว ถ้าขายใครไปก็จะไม่สามารถหาใครมาทดแทนได้ นอกจากตัวฟรีเอเย่นที่ยังเซ็นเข้าได้อยู่ ล่าสุดนะครับฟุตแมนกาโต้นะครับระบุว่าอัลอิติฮัดนะตัดสินใจแล้วที่จะล้มเลิกการเจรจากับลิเวอร์พูลเมื่อความพยายามจนถึงตอนนี้ไม่ได้ใกล้เคียงกับความสำเร็จที่จะได้ตัวเลย อัลอิติฮัดนะครับเตรียมที่จะเสาะหาซุปเปอร์สตาร์รายใหม่ของสโมสรอื่นอีกต่อไป ที่น่าจะได้มาง่ายกว่าและไม่ต้องจ่ายค่าแพงระดับสองร้อยล้านปอนด์ด้วย ทั้งนี้นะครับตลาดของโปรลีกซาอุนะจะปิดทำการในวันที่ยี่สิบกันยาเท่ากับเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการช้อปปิ้งแล้วนะครับก็ น่าจะปิดกองแล้วนะสำหรับซาร่าตามจริงนะผมก็รายงานไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็มารายงานให้มันแบบ มีความชัดเจนแล้วก็มีความแน่ชัดอีกรอบนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับข่าวเย็นของอวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากกดติดตามหน่อยนะทุกคนตอนนี้สามร้อยผู้ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ เมตตาติดตามผมนะครับแต่วันนี้ผมจะบอกอีกหนึ่งอย่างเพราะว่า ผมไปเรียนมาแล้วเหนื่อยนะครับทุกคนครับเสียงอาจจะติดขัดอาจจะพูดแบบเร็วไปบ้างนะครับเพราะว่าเหนื่อยจริงๆนะอยากพักผ่อนนะครับแต่ก็ พยายามจะทำคลิปทุกวันนะครับจะลงคลิปทุกวันนะครับทุกคนครับฝากทุกคน support ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คันปากฟุตบอล <laughs> ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย